สวัสดีค่ะในช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาปรับแพทเทิร์นให้เป็นกางเกงขาเดฟนะคะแล้วก็เมื่อเป็นกางเกงขาเดฟแล้วเราจะเอาแพทเทิร์นขาเดฟมาปรับเป็นกางเกงตัวนี้นะคะก็เป็นกางเกงที่มีเดฟด้านข้างนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปแยกแบบเป็นกางเกงขาเดฟกางเกงขาที่มีเดฟด้านข้างให้เรามาปรับที่ปลายขา นะคะ เข้ามา สองเซนนะคะทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็แต่งเส้นตะเข็บ ใต้ขาและก็ตะเข็บข้างนะคะทั้งสองข้าง นะคะอันนี้ให้เราแต่งเส้นเพื่อให้กางเกงตัวนี้กระชับกับขาแล้วเวลาเมื่อเราไปแยกแบบแล้วนะคะ มันจะออกมาสวยงามนะคะ อันนี้เป็นแผ่นหน้าแผ่นหลังก็ทำเช่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ ด้านล่างปลายขาก็วัดเข้ามาสองเซนเหมือนกันทั้งสองข้างแล้วก็แต่งเส้นเหมือนกันนะคะอันนี้ ก็จะเป็นการปรับเป็นกางเกงทรงเดฟเรียบร้อยแล้วเมื่อเราปรับเป็นกางเกงทรงเดฟเรียบร้อยแล้วอ่ะนะคะ ให้เรา มากำหนดเส้นในการแยกแบบตัดนะคะ ให้เรา วัดจากปลายขาขึ้นมานะคะ ให้กำหนดเส้นแนวแยกแบบนะคะโดยเราขีดเส้นประแล้วขีดมาทางด้านตะเข็บใต้ขานะคะแล้วก็ใส่เครื่องหมายกรรไกร แล้วก็กำหนดเส้นในการแยกแบบแบบนี้นะคะให้เรา กำหนดเส้นในการแยกแบบ แต่ว่าเราจุดสำคัญคือไม่ให้เลยเส้น เส้นเป้านะคะไม่ให้เลยเส้นเป้าพอได้เส้นเป้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วกำหนดเส้นตามแบบนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งที่จะต้องกำหนดก็คือตรงปลายเกล็ดนะคะตรงปลายเกล็ดของกางเกงให้เรากำหนดเส้นในการแยกแบบเข้าไปที่ปลายเกล็ดเลยนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งให้เราแบ่งครึ่งปลายเกล็ดกับเส้นที่เราแยกแบบสุดท้าย แล้วก็แบ่งครึ่งและกำหนดเส้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งแผ่นหน้าแล้วก็แผ่นหลัง จะเหมือนกันเลยนะคะทั้งแผ่นหน้าแล้วก็แผ่นหลังจะเหมือนกัน ทีนี้ จะสาธิตวิธีการแยกให้ดูว่าเป็นกางเกงแบบนี้ได้ยังไง นะคะ พอได้แบบนี้แล้วให้เราตัด แบบอันนี้ ให้ห่างจากเส้น ครึ่งเซน โดยรอบ ของ แพทเทิร์นกางเกงอะนะคะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็จะมาแยกแบบนะคะ ทำไมถึงเราต้องตัดออกมาประมาณครึ่งเซนก็เพราะว่าถ้าเราตัดพอดีหรือใหญ่เกินไปการแยกแบบตัดจะค่อนข้างทำได้ยากนะคะ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวจะแยกจากด้านบนให้ดูนะคะ แล้วในช่องของการแยกแบบ จะให้อยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งถึงสามเซนนะคะ เกล็ดแรกเลยให้เราปิดเกล็ดได้เลยนะคะ ถ้ามีโต๊ะที่สามารถ จะ ปักเข็มหมุดได้ก็ สะดวกมากขึ้นนะคะ ต่อไปอันนี้ ตัดอีกค่ะ ตัดทุกช่องที่เรา กำหนด ตรงจุดแรกอันนี้ใช้เข็มหมุด ปักได้เลยนะคะ อันนี้ปักได้เลย ส่วนเส้นนี้ให้เรา ตัวนี้เราจะแยกอยู่ที่สามเซนนะคะให้เราวัดที่ ตำแหน่งตรงเส้นตะเข็บข้างสามเซนนะคะ แล้วก็ปักเข็มที่จุดที่สำคัญที่อยากนำเสนอก็คือให้เราเอาเข็มหมุดปักไว้ตรงจุดที่เรากำหนดให้แยกแบบนะคะ แล้วก็ ตัดเส้นต่อต่อไปทำการแยกแบบอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งสุดท้าย อันนี้ก็วัด ปักปลายเข็มหมุดที่นี่ก่อน แล้วก็ ที่นี่ แล้วก็วัดให้ทุกช่อง เท่าเท่ากันนะคะ ทำการแยกแบบอย่างนี้จนกระทั่ง สุดท้ายเลยแล้วเราก็จะได้แบบแผ่นหน้าที่แยกสำเร็จแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับแผ่นหลังเราแยกออกมาก็จะได้กางเกงแผ่นหลังที่เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็เผื่อตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ ก็เราก็จะจบในเรื่องของการแยกแบบตัดกางเกงทรง เรฟด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ